Intel อัปเดตครั้งใหญ่ปกป้องระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพปรับปรุง เพื่อป้องกัน สามสิบ ช่องโหว่รวมถึงบั๊กใน UEFI และ Driver Arc Intel อัปเดตระบบอย่างลึกซึ้งปรับปรุงเพื่อป้องกัน สามสิบ ช่องโหว่ซึ่งรวมถึงบั๊กใน UEFI และ Driver Arc อย่างมีประสิทธิภาพอัปเดตนี้ไม่เป็นเหตุร้ายแรงระดับวิกฤต แต่มีข้อจำเป็นที่สำคัญอย่างเฉพาะช่องโหว่ด้านสิทธิระดับสูง Privilege Escalation และปัญหาในเฟิร์มแวร์ UEFI ที่อาจถูกนำไปใช้โจมตีเซิร์ฟเวอร์ในระดับองค์กรได้หากผู้ดูแลระบบละเลยไม่อัปเดต Intel อธิบายว่าอัปเดตนี้เป็นการปรับปรุงที่ต้องการให้ผู้ใช้ทั่วไปผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์ รวมถึงฝ่ายไอทีองค์กรตรวจสอบเวอร์ชันไดรเวอร์และเฟิร์มแวร์ของอุปกรณ์ตนเอง และทำการอัปเดตทันทีเพื่อป้องกันความเสี่ยง ช่องโหว่ร้ายแรงใน UEFI Server Firmware Intel ช่องโหว่ CVE สองพันยี่สิบห้าถึงสามศูนย์หนึ่งแปดห้า เป็นปัญหาที่ถูกจับตามากที่สุด มีคะแนนความรุนแรงสูงถึง แปด เศษ สามส่วนสิบ ช่องโหว่นี้เปิดโอกาสให้ ผู้ใช้ที่มีสิทธิ์ระดับสูง Privileged User สามารถแก้ไขข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ UEFI และเข้าถึงระบบในระดับ ring ศูนย์ซึ่งเป็นระดับที่มีอำนาจสูงสุดในระบบปฏิบัติการ ใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นี้จำเป็นต้องมีสิทธิ์แอดมินอยู่ก่อน แต่ในสภาพแวดล้อมที่มีผู้ดูแลหลายคนเช่นเซิร์ฟเวอร์องค์กร หรือ Cloud Data Center ความเสี่ยงก็ยังสูง เพราะแอดมินเพียงรายเดียวที่มีเจตนาร้ายอาจซ่อน backdoor หรือทำให้เครื่องล่มได้ง่าย เฟิร์มแวร์ UEFI ของ Intel ไม่ได้ถูกใช้งานตรงๆ โดยผู้ใช้ทั่วไป แต่เป็นพื้นฐานที่ถูกนำไปปรับแต่งโดยผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์รายใหญ่เช่น Dell เอช พี Lenovo ทำให้มีอุปกรณ์จำนวนมากที่อาจได้รับผลกระทบ บั๊กในไดรเวอร์ Intel ProSet Wi-Fi อีกหนึ่งประเด็นคือช่องโหว่ในไดรเวอร์ Intel ProSet Wi-Fi คสองพันยี่สิบห้าถึงสามห้าเก้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้โจมตีภายในเครือข่ายเดียวกันสามารถทำให้การเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเหยื่อสูญเสียแพ็กเกจหรือหลุดเชื่อมต่อชั่วคราว ได้ แม้ระดับความรุนแรงจะไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่ แต่ก็สร้างความรำคาญและอาจกระทบกับงานที่ต้องใช้การเชื่อมต่อเสถียรเช่นวิดีโอคอลประชุมออนไลน์หรือสตรีมมิ่งผู้ใช้โน้ตบุ๊กที่ใช้ Wi-Fi ของ Intel ควรอัปเดตไดรเวอร์ทันที ช่องโหว่ในไดรเวอร์ Intel B Series ในฝั่งกราฟิก Intel Arc ก็มีการแก้ช่องโหว่หลายจุดโดยเฉพาะ CVE สองพันยี่สิบห้าถึงสามสองศูนย์เก้าหนึ่ง ที่เปิดช่องให้เกิด Privilege Escalation แต่จำเป็นต้องมีสิทธิ์แอดมินอยู่ก่อนทำให้ผลกระทบในเครื่องเดสก์ท็อปส่วนตัวไม่สูงนัก อีกช่องโหว่ที่น่าสนใจคือ CVE สองพันยี่สิบห้าถึงสามหนึ่งหกสี่เจ็ด ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้ทั่วไปสามารถเข้าถึงข้อมูลบางอย่างที่ไม่ควรเข้าถึงได้แม้จะไม่ใช่ข้อมูลระดับลับสุดยอด แต่ก็นับว่าเป็นช่องโหว่ที่ควรถูกปิดโดยเร็ว ผู้ใช้การ์ดจอควรอัปเดตเป็นไดรเวอร์เวอร์ชันล่าสุดเพื่อความปลอดภัยสูงสุด แพตช์ไมโครโค้ดใน CPU Intel หลายรุ่น การอัปเดตไมโครโค้ดรอบนี้มุ่งแก้ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับคำสั่ง refcacb และ refcmpsb ซึ่งอาจให้ผลลัพธ์ผิดพลาดเมื่อมี core หรือ thread อื่นเข้ามาแตะข้อมูลเดียวกันส่งผลต่อความถูกต้องของ process ที่เกี่ยวข้องกับระบบไฟล์หรือหน่วยความจำ นอกจากนี้ยังมีการแก้บั๊กในระบบประหยัดพลังงานของ CPU Xeon บางตระกูล ซึ่งอาจทำงานผิดปกติภายใต้โหลดบางประเภท สำหรับ CPU Intel Arrow Lake ก็ได้รับอัปเดตไมโครโค้ดเช่นกันรวมถึงแพตช์แก้ปัญหาอุปกรณ์ ยู เอส บี สามจุดสอง แบบ Isocurve ที่อาจเกิดอาการ หลุดแพ็กเกจทำให้เสียงหรือวิดีโอสดจากไมโครโฟนหรือเว็บแคมกระตุกเป็นช่วงๆการอัปเดตนี้จึงสำคัญกับผู้ใช้ด้านงาน เอ วี อย่างยิ่ง สรุป ผู้ใช้ทั่วไปและองค์กรควรอัปเดตทันที ถึงแม้หลายช่องโหว่จะต้องใช้สิทธิระดับสูงในการโจมตี แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยยังคงแนะนำให้ผู้ใช้ทุกคนทำการอัปเดตตามแพตช์ล่าสุด เพราะช่องโหว่เล็กๆ เมื่อรวมกันอาจถูกนำไปใช้สร้างความเสียหายในระบบองค์กรได้จริง โดยสรุป Intel แนะนำให้ อัปเดต Driver ProSet Wi-Fi อัปเดต Driver B Series ตรวจสอบเวอร์ชันไมโครโค้ดสำหรับ ซี พี ยู ผู้ดูแลระบบเซิร์ฟเวอร์ควรตรวจสอบอัปเดต UEFI จากผู้ผลิตอุปกรณ์